โอเคครับ ก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaming Cast นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Dead by Daylight Mobile Serve Net East นะครับ หรือเซิร์ฟของเอเชียนั่นเอง วันนี้ผมจะมาเล่นแบบ no perk นะครับ ก็แบบไม่มีไม่ใส่อะไรไปทั้งนั้นนะครับนะ ก็เล่นอีกอย่างหนึ่งเพิ่มแบบความท้าทายก็คือเล่นแบบไม่พับไม้ด้วยครับ ให้ใช้แต่แค่หน้าต่างแมสอะไรแบบหน้าต่างห้ามใช้แผ่นไม้สักอันเลยนะครับนะ ก็ก่อนที่เขาจะไปรับชมเนื้อหาในคลิปก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ แล้วก็การไลฟ์สดในช่อง Gaming Cast นะครับ โอเค เราตัดเข้าไปในเกมกันเลยครับ ไปกันครับท่านผู้ชมก็เจอด่านที่อยู่อาศัยครอบครัวด่านยามาโอกะนะนะมา
มันคือที่อยู่ใส่ของไอ้บูม
อ๋อที่อยู่อาศัยหอยบูมนะ
นะ นะ
แล้วก็มาปั่นไฟแบบ
พูดนะ
เดเลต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 
ชิวๆโอเคเราเจอเดเลนนะครับนะ
ไม่เชื่อนะไม่เชื่อนะ
เดเลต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 
รู้แล้วรู้แล้วนะ
300ไปเรียบร้อยครับพี่ม่อนผมนะครับโดนไป1 TA นะครับ
เดเลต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 
แล้วรู้แล้วรู้แล้วพี่รู้แล้ว
เดเลตเดเลต
รู้แล้วรู้แล้ว
เดเลนแล้วนะฮะจังหวะนี้
รู้แล้วรู้แล้ว
เออเออ
โอ้นะ
เข้าใจนะกูเข้าใจแล้วนะ
พี่มอนกูนะ อุ้ยกด skill check แบบ3,100,566,600 ล้านเปอร์เซ็นต์
โอเคครับคุณผู้ชมเสร็จแล้วอีกหนึ่งเครื่องนะฮะก็
เฮ้ยกูแตก
ตอนนี้เหลือ4เครื่องละจังหวะนี้ยังไง
พี่มอนสองเครื่องพี่มอนเนี้ยแบกร้านพี่มอนนะครับ
พี่มอนก็ตึงจัดนะครับจุกอยู่
พี่มอน
โคตรสุด
กูนะพี่มอนกูหมาเข้านะ
มาเก้าเลยพี่มอนตึงนะจังหวะนี้
เจ้าเข้าเจ้าเข้า
พี่มอนตึงนะเจ้าเข้านะ
เจ้าเข้านะพี่มอน
จุกแบบชิวๆเลย
พี่มอนอย่าวิ่งมาตรงนี้พี่มอนไม่งั้นคำหยาบจะมาตึม
อ้าว
<laughs>
คำหยาบจะมาตึมเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เรียบร้อยฮะตอนนี้เหลืออีก3เครื่องสุดยอด
หน้าหลอดไฟอ่ะ
โอ้บังไฟเล่นเลย
โอเคครับคุณผู้ชมเสร็จแล้วอีก1เครื่องนะตอนนี้เหลือ2เครื่องภายในเวลาอันสั้นนะฆาตกรบอกว่า
ไม่ต้อง โอ้เลยจะ15 นาทีไม่ได้กี่นาทีนะคลิปเนี่ย
2 นาทีครับฆาตกรบอกว่า เอ้ยเจออะไรครับเนี่ยเจอคนตึงจูอีก
สี่ตาเลยเล่นสี่ตาไปเลย
เปไม่มีโก้เลยสิครับ
ใจเย็น เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะเปย์ไม่มีอีโก้นะครับคนนี้เปย์ทุกแผ่นนะฮะหลังท้ายเกมแล้วก็จบนะฮะ
อาบงใหญ่บงได้เบงได้เบงอาบงได้บิงโชปะอาจงจีมิงจิงงามมุกชานะมุกจิงลงลง
เดี๋ยวบอกให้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  อะไรของพี่ไปไปไปพี่บอล
ลงลง
เอาอย่าไม่ให้ตึงไม่เหรอก็จะดาวอยู่นะเมื่อกี้นะ
<laughs> ไม่ต้อง
ครับนะครับเรื่องนะครับ
เกรงใจ นั่นไงหนึ่งที
เราเล่นคนละแบบนะอย่าเล่นแข่งกันเล่นคนละแบบนะครับนะ
<laughs> เสร็จแล้วอีกหนึ่งเครื่องนะคุณผู้ชมตอนนี้มันไล่ผมแล้ว
โอเค มากูไว้
ใช่
วู้ หมุนแบบไม่มีกระโกลวู้วู้
ที่ ตัดหลอดนะ
วู้
นะครับ
วู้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 
ไปผัดคำบล็อกนะผมนะไปผัด
วู้ วู้ เรียบร้อยล้มแล้วอยากจู้แกเป็นไงล่ะ
อ้าว ไม่ทันไรเลย
ยังไม่กำลังคุย ปรึกษาแผนรู้เมื่อกี้นะ
โอ้ยเรียบร้อยอารมณ์แล้วฮะมง
เอาแล้วนะเกมค้างนะเกมค้างทำเลิกนะ
เรียบร้อยฮะยืนจูบดีครับจังหวะนี้จูบจุบเจี๊ยบเลยฮะแบบ
เกมค้างกล่อง
อู้สวัสดีจ้าพ่อหนุ่ม
ในตัวฉัน
อะไรเอ๊ะสวัสดีจ้าสาวน้อยอะไรเงี้ย
วันนี้แค่สาวน้อย
เรียบร้อย มายังไงพี่ม่อนเปย์ไหมเปย์สักแผ่นไหมอุ้ยไม่เปย์เฮ้ย
พอนะ
เอาหลงหลงเอาหลงยังไง
ฉันจะปั่นไฟเพื่อพ่อฉันจะปั่นไฟเพื่อพ่อ
เรียบร้อยหมุนหมุนหนึ่งทีหมุนอีกหนึ่งทีไหมเรียบร้อยโดนยัดไม้นั่นน่ะ
ปั่นไฟของพ่อ ฉันจะปั่นไฟเพื่อพ่อฉันจะปั่นไฟเพื่อพ่อฉันจะปั่นไฟ
โดนดักไฟ หยุดปั่นไฟเพื่อพ่อแล้วมาช่วยหยุดปั่นไฟเพื่อพ่อแล้วมาช่วย
เกมค้างนะพี่เกมค้าง
เรียบร้อยครับเปไปอีกหนึ่งแผ่นนะครับจังหวะนี้
เกมค้างรีเครื่องตรงนี้ก็ไม่ได้ด้วยสองคนนี้อยู่
เอ้ยพี่บอลนั่นไง
เอาไปก่อนนะไปแล้วนะ
อะไร
ฆาตกรรมนะ
ได้เล่นได้เล่นได้เล่นอีกแล้วผมว่าแล้วพี่มอนไอเนียอีกคนนึงก็ยืน
ฆาตกรรมนะ มึงเล่นเกมค้างแล้วมาช่วยภูมิที่
กำลังเดินคุณมองอยู่
แทนที่พี่จะดึงย่อดึงย่อเพื่อให้มันได้นี่หนอ
ทีมวันของจริงได้หมด
มาบูมา มาแล้วบู
เกมค้างเกมค้าง
หนึ่งทีโอ้ยบูมเอ้ยโบโลโบโลเพื่อนช่วยมึงมีโบโลเพื่อนเฮลเฮล
เกมค้าง กูจะปั่นไฟไม่ใจดีไป
นะ
ปั่นไฟดี
เดี๋ยวกูดาวให้นะง่ายดีนะ
เออรู้กูไปปั่นไฟดีกว่า
ดึงสุดยอด
เกมค้างเกมไม่ได้ก่อนนะครับ
ไปแล้ววิ่งแล้วแงน
ไม่ได้นะเกมไม่ได้นะ
เอาแล้ว
เอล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 กำลังเกมค้างอยู่ดีอยู่ดีกูก็โดน
เรียบร้อยฮะบูมแล้วก็ดาวบูมดาวนะฮะ โอเค
เอ๊ะฆาตกรออกแล้วนะบูมนะฆาตกรออกแล้วนะบูมนะ
ยัง
ฆาตกรมันออกไปแล้วนะ
โดนกูจุกไง
นะฮะ
โดนกูจุกไงโดนกูจุกไงกูโดนเสือกมันตีไม่โดนมันออกเกมเลยนะ
กลายเป็นบอทแล้วบูม
โอเค
บงได้บังได้เบงได้เบงได้บุงดีเบงได้เบง ยกนะบอกเลย
เรียบร้อยฮะเสร็จแล้วฮะตอนนี้ฮิวเสร็จแล้วมา ฮิวอะไรนี่
พี่อ้อมเกียร์ทีแล้วกี่ทีแล้ว
balance ไง balance ไง
ฮะกี่นาทีตอนนี้5 นาทีครับนะฮิวมาฮิวมาฮิวก่อนมาฮิวก่อนมาฮิวก่อน
ด้วยฮะ
มาฮิวมาฮิว
อีกสองตาเหรอวะเราต้องอัดอีกสองตาตาละ5 นาทีอะไรเงี้ยเหรอ
นะครับจังหวะนี้ก็ฮิวฮะ
บางได้บาง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วปิงปองปิงปองปิงปอง
ได้บาง
โอ้โหแจกแผลสุดยอดฮะ
ได้เสร็จแล้วเสร็จได้เครื่องหนึ่งปั่นได้ประมาณ 60 ล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว
ปิงปองอีกแล้วนะฮะ
ไปรอประตูเลยก็ได้ไปรอประตูเลยก็ได้ แล้วไปยิงเสร็จแล้ว
เรียบร้อยนะติดแล้วไปแล้วแงนโบ
ไม่มีนะ
โนวัน
หลังระเบิดหลังระเบิดนะหลังระเบิดนะครับระวังหลังระเบิดนะ
หลังระเบิดนะหลังระเบิดนะ
ระวังหลังระเบิดนะ
เดี๋ยวบล็อกพี่มอนนะเราจะฆ่าเพื่อนด้วยการบล็อกนะครับนะ
เออดีมากนะดีมาก
ห้องน้ำห้องนะครับ
เกรงใจวะพี่มอนไปรับจบดิ รับจบพี่มอนรับจบสิผมมาตาย
ใจ
เป็นบอทนะเป็นบอท
แล้ว
โอ้ยสบายเลยว่ะเหี้ยกูมา
บอท เป็นบอท
ช้อปปิ้งว่ะโทษทีกูมาช้อปปิ้งโทษทีกูมาช้อปปิ้งโทษทีว่ะ
บูม
โอ้ยยังไม่
บูมมาบล็อกก่อน
ได้ทำอะไรเลย
มาบล็อกก่อน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ดูดิ
เดี๋ยวพี่ขอให้
ยังไม่ได้ทำ
กลัว
บูมโดนเตะ
อะไรเลย
ไหมมันเป็นบอทเลยนะ
อะไรวะ
ท้าทายอำนาจนะ
บูมบูมโดนตีทีดิ
เอ้ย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 
มาฮิวก่อนมาฮิวก่อนพี่มอนมาฮิวก่อน
เฮ้ยมันเป็นอะไรกับระฆังวะน่ะ มันเป็นอะไร เอ้า เอ้าไม่ฮิวเลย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 มันเป็นบ้าแล้วมันเป็นบ้าแล้วเนี่ย
มาฮิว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 ก่อนเลยไม่ต้องสนละ พี่มอนอย่าออก ฮิว ฮิว
ไม่เป็นไรถ้าสมมติ
เป็นอะไรมันวะ
ว่าตีพี่เดี๋ยวกันให้เนี่ยมันเป็นบ้าแล้วเนี่ยมันบ้าข้างมันบ้าข้าง
เออ นี่ไงบอกแล้วบ้าคลั่งแล้วเนี่ยฮะบอดนะฮะ
มาบ่งทีบางทีบึงบีไม่ได้บึงทีบึง
นะฮะจังหวะนี้ยังไงเรามองหน้า
เฮ้ย ไอพี่ปกคลิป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 มาถ่ายปกคลิปไป
ฆาตกรแล้ว เออ
มาถ่ายปกคลิป
ชีต ไฮ
โอ้ยพี่ปกคลิปปกคลิปปกคลิป ปกคลิปปกคลิป
ตายละออกดีกว่า
โอ้ยอยู่มาแล้วจ้าเฮ้ยเนี่ยจะมากู โอเค แบบสีแบบสี
เรียบร้อยฮะเรารอดออกมาหนีมาได้เราบวก0นะครับแต้มบวก0สุดยอดสวยๆฆาตกรแรง4นะครับโอเค
มาว่ะ บวกหนึ่งบวกหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวเราตัดไปกันตาที่2เลยครับไปกัน
ดูครับ
มาเจอด่านแล้วครับโอเคท่านผู้ชมตาที่2เราเจอด่านโรงฆ่าสัตว์เน่าเหม็นหรือฟาร์มโควินนั่นแหละครับนะ มา
แต่ว่าชื่อ
เราก็เกิด 4 คนครับ
ง่ายๆของด่านนี่คือบูมเน่าเหม็นนะ
นะฮะบูมเน่าเหม็นนะครับนะ
ไอเวน
เปิดเกมมาเราต้องหาของนะจังหวะนี้เราต้องหาของ
ไอเวนไอ้เหี้ย
ตัว stealth นะตัว
ปั่นไฟอะไรเงี้ย
stealth นะ
โกดเฟสไป
บังไอ้บังไอ้บิงเลยเว้ยบังเด
อาจจะเป็นไมเคิลก็ได้ไม่ก็เดอะเลด
มันก็จะกัดนะมันก็จะกัดนะครับ
ไมเคิลเดอะเลดกดเฟสสามตัวนี้เลย
เฮ้ยวิ่งหนีทำไมอ่ะ ไม่รู้วิ่งหนีไปทำไมอ่ะ
แอบแป๊บนึงพ่อหนุ่ม ห้ามไปไม้นะครับตอนนี้เราต้องเตือนสติ
แอบทำไมครับ คือนะคือนะ
กดเฟสนะกดเฟสนะ
ตัวเองนะ กดเฟสนะครับจังหวะนี้เราเจอกดเฟสนะครับท่านผู้ชม
กลัวนะกลัวนะตีนะกลัวนะ
กูติดสถานะ
เรียบร้อยฮะ
น่าเรียบร้อย มาปั่นเร็วมาปั่นเร็ว พี่โอมาปั่นเร็ว
โอเค
ไอ้สังบูเด็กไปเด็ก
จังหวะนี้ วิ่งไปปั่นไฟก่อนละกัน
กูปั่นอยู่กับมังกรทองนะกูปั่นอยู่กับมังกรทองนะ
เอไม่มีโก้นะ
ไปเรียบร้อยปั่นไฟแตกพอดีหนึ่งที
มังกรทองกูย่อด้วยมังกรท
ย่อย่อย่อ
มังกรทองกูนะมังกรทองกูนะ
จังหวะนี้ยังไงทำไมฆาตกรหัวใจอ๋อสเตลเหรอ
สเตลเด็ดสเตลดิ
ไม่เตลอ่ะ
ไม่สเตลดิ อ้าวหายแล้วพี่มอนไปมองมาแล้ว
เรียบร้อยพี่มอนแตกฮะ
ทะลุไม้เชี่ยกูปีไปแล้วทะลุไม้
พี่มอนแตก
เฮ้ยคน
เกมดีฮะคุณภาพดีนะต้องที่นี่นะครับอะไรเงี้ย
นะดูกับดักนะ เฮ้ยเหี้ยเขาเดี๋ยว เกมเขาทำ challenge แล้วเราไปด่าเกมอ่ะ แล้วเราทำ challenge แล้วเราทำ challenge เกมนี้แล้วเราไปด่า
ไป ตัดออกตัดออกตัดออก
เกมมาแล้วเขาจะด่าไหม
เราจะช่วยแบบไม่มีโชค
กูแทงหน้าพี่พี่แทงหลัง
อ้าวไงแทงหลัง
ร้อย
เรียบร้อยน้องๆสวัสดีครับพี่ครับ
ช่วยดีๆบูมบูมมึงแตกแล้วบูมอุ้ย เรียบร้อยไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดกันแล้ว
กูคานขึ้นตัวช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่ม่อนเรามาทำอะไรกันวะ
ไอ้
เน็ตฆาตกรไม่ดี
ตายเลยมั้ง
เน็ตฆาตกรไม่ดีกูทรงเน็ตฆาตกรไม่ดีแบบเนี้ย
อย่าบอกว่าแตกกันหมดอ่ะ
ถ้าตอนนี้จบเร็วมึงก็ไปตาต่อไปเลยตาสองอีกรอบหนึ่ง
หมุนยังไงดูด
แล้วเพื่อนลงมาเอ้าเพื่อนวาร์ปลงมาได้ไงอ่ะ
ดูดแบบจวบจวบหนักหนักไปเลยละกันขึ้นแล้วเจอกัน
ดู แต่เกมนี้น่าตึงว่ะเกมนี้น่าตึงมันน่าจะนานว่ะ
ตึงตึงตึงเปี้ย
ไม่หน่อยดิ
แล้วน่าจะเร็วด้วยน่าจะเร็วด้วย
ไปแล้ววู้ไปแล้วไปไม้ไม่ได้
ใช้กำลังคืน 99 ไป
ไปไม้ไม่ได้ฉันไปไม้ไม่ได้นะจ๊ะ
โอ้โหแทงหลังพี่ไม่ใช่ขั้นสามเว้ย
หมดพอดี 99ยัง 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 99ยัง
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ ใครเป็นไม้บ้านเล็กวะ
พี่มอนไง 99ยัง 99ยัง99ยัง
ไม้บ้านเล็กเลยนะ 9,999แล้วเร็วเร็ว
บูมบูมบูม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเนี่ย
ไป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 
ไปแล้วกระโดด
เกมได้ยังไม่ออกอะไรฉีกตัวเลย
ไอ้บอกแดงเป็นใจเบงได้มึงแล้วกูต้องมาทำ challenge กับมึงนะพี่โอมนะ
ไม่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 ด่าไม่ด่ามันมาแล้ว ว้าว้า
เอาแล้ว น่ากลัวเลยน่ากลัว
น่ากลัวเจียด เฮ้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไม่รู้ไปเดี๋ยวไว้ลงไปซีอุ้ยมาอยู่บนเนินอูกะอูกะอูกะ อูกะเลยอะ
กูปั่นไฟของฟอนะปั่นไฟนะปั่นไฟนะ
มาแล้วไปช่วยแล้วจังหวะนี้ต้องไปช่วยแล้วพี่ม่อนต้องบอกแฮกต้องแฮกให้ผมนะถ้าสมมติผมช่วยอะ
ได้เดี๋ยวแทงข้างหนึ่งแทงให้
โมโร่ถามอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวปั่นอยู่นะปั่นอยู่
เดี๋ยววิ่งไปก่อนเดี๋ยววิ่งไปก่อนให้วิ่งไปก่อนดิทำไมไม่ให้วิ่งไปก่อนล่ะ
ไป ไม่ทันแล้วผมวิ่งแล้วน่าจะไล่กับเพื่อนอยู่ผมไปแล้ว
บอกตำแหน่งมาด้วยนะไล่ใครอยู่บอกตำแหน่งด้วยนะปั่นอยู่นะ
น่าจะไล่เพื่อนน่าจะไล่เพื่อนน่าจะไล่เพื่อน
คอกวัวไล่เพื่อนอยู่คอกวัวไล่เพื่อนอยู่คอกวัว
โอเคโอเคโอเคผมปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่ริมแมปนะปั่นอยู่ริมแมป
โอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้ว อ้าวปั่นเลยไม่ต้องสนใจปั่นแบบทางเจ็บนี่แหละ
ปั่นเลยปั่นปั่นเลยไม่ต้องใจปั่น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 อย่างเดียวเลย
ปรากฏว่ามาดึงหลังเฮฮานะ
ก็ลาก่อนนะก็ลาก่อนนะที่จัดกูโดนแขวนนะ
เออ
skill check สามไม่สะ
ดูดสวย
ทำไม
<laughs> เรียบร้อยล้ม
อะไรวะน่ะ
ล้มแบบไม่มีอีโก้พี่บอสฉันตัวแบกฉันตายแล้วนะตัวแบกฉันตายแล้วนะ
ตัวแบกฉันตายนะเหลือแต่คนที่อยู่ในสงครามโลกนะที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับนะ
ไม่เข้าใจว่ะไอ้ภูมิมันดูดเร็วจัดมันใส่ add-on อะไรมาอะไรเลย
add-on แดงด้วย add-on แดง
แดงเปล่าที่แม่งปลดมันยากไงที่ปลดมันอย่าง
เออ
อืม
ยากอ่ะ
ใช่ add-on แดงดูเร็วมากบอกเลย ลืมพี่โอมเนี่ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงไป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 
โดนดูแล้วมันกดแล้วมันเดินตอน skill check มันก็เห็นดิเรียบร้อยอ่ะโดนดูแน่นอนเลย
เฮ้ยโดนดูแล้วบูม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 
หลบ เข้าตู้อะไรก็ได้เร็วๆ
บูมไม่ต้องอ่ะมองอ่ะกูจ้องเลย เดี๋ยวบูมเออแตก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 
ไม่ได้ใส่ add-on นะไม่ได้ใส่ add-on เลย ไม่ได้ใส่ add-on เลย
แต่ตอนเนี้ยจะแตกแล้ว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 
พี่โอ
หมูรามี่โก้
เจมส์ต่อไปเจมส์ต่อไปเจมส์ต่อไปอีกรอบนึงถ้ารอบนี้มึง
หน้าสวยเฮ้ยตกรถอ้า
เฮ้ยเมื่อกี้ทำได้ไงอะครับ
ว้าเรียบร้อยลม ตกรถ
เด็กขี้โคตรเหี้ยเลย
เมื่อกี้ตกรถ ตกรถ
พี่โอตกนะพี่โอตกนะตกนะ
บูมไป
มีบ้านไม่มา
ไปทางแน่นอนไปแน่นอนตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงไปเลย
กูลงไม้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
น่าหาเซนเซอร์
จะหลอกไม้ได้ใช่ไหมหลอกไม้
เรียบร้อยฮะหลอกไม้เป็นไงล่ะครับจังหวะนี้จะกลับมาไหมครับเบบี
ไม่มีไม้ตอนนั้นนะกูคิดว่าแบบอาจอยู่ตรงไม้ไม่ได้ไง
อ๋อ
ปล่อยตายเลยได้ไหมอ่ะผมเปิดกระบะ
<laughs>
พี่บอลพี่จะมานะพี่บอลนะ
เกรงใจพี่
พี่บอลกูจะมาแล้วนะพี่บอลกูนะ โอ้ยอย่าเพิ่งมาไปไหนอะรีบไปไหน เอาบอลลูกทำเหรอ
แล้วเนี่ยตายแน่ๆเนี่ยแหละ
แหม แต่ของจริง
พี่โอ้ ยมึงฆ่าตัวตายนะ
<laughs> คำว่า family อ่ะ you know family
พี่โอ้ยพี่โอมแล้วเอามันจบวะนี่แล้วจะดูเมื่อไหร่จะดูเมื่อไหร่
ดูสิเอ้ยไม่ดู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 แต่
นี่ดูนะดูนะดูนะ
อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง
แล้วกูล่ะ
<laughs> แบบอยู่ด้วยนะครับอะไรอย่างงี้
กู เยอะ
โอ้ยแรงจะตกแล้วจะตกแรงสี่แล้ว
ไม่ได้ใส่ add-on อะไรมาเลยแม่งดุทำไมมันดุเร็วจังวะ
เอองงว่ะ
แปลกวะ
โอเคครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้เราเจอด่านลมหายใจไม่ออกนะครับนะ ว่านะ
ลมหายใจไม่ออกนะ
ตาที่สามละ มาเราเริ่มรันไฟกันอีกรอบหนึ่ง
อ่าแต่ ไซมอน9,900เปลี่ยนใช่ไหม
นะครับนะไม่มีไซมอนแล้วนะฮะตัวแบกเราได้หายไปแล้วนะฮะ
กูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วพี่โอกูโดน
สู้ๆอย่าไปมานะอย่าไปมานะน้อง
ไม่เฟยไม่เฟยแค่วนเฉยๆนะไม่เฟยนะ มันเฟดอ่ะพี่
อ๋อเจอลินนะครับ
กูล้มดิ กูล้มดิอ่ะ
อ่า
โดดนะเอ้ยแมนเดลทีได้อยู่แมนเดลที สุดยอดแมนเดลทีสุดยอด
สุดยอดนะ
เฮ้ยกระโดดไอเวนเอ้ย เฮ้ยมันมีแค่หน้าต่างมันมีแค่หน้าต่างไอพี่โอมึงตายแน่บอก
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนะมีการต่างด้วย
มีแค่หน้าต่างไอ้เหี้ย
มาแล้ว
อีกแค่หน้าต่างไอ้เหี้ยเทสบอร์ดเด้งแน่
ไม่มีรูนะไม่มีรูนะไม่มีรูนะเราต้องแอบแบบช่วยแบบฮีโร่นะฮีโร่ฮีโร
ไม่รู้นะ เออ มึงปั่นเลย่เหี้ยปั่นยาวๆเลยปั่นยาวๆเลย
ไม่ปั่นไม่ปั่นกำลังแอบอยู่
ยาว
มีน่าจะมี
ไม่ปั่นไม่ปั่น ตีน อุ้ยเฟดไปแล้วมั้งน่ะมันหลอกเฟดว่ะ เออไปแล้วไอ้เหี้ย
มาช่วยแบบฮีโร่ฮีโร่
มันอยู่ตรงนี้เลยเหรอไอ้สัตว์เดี๋ยวมันเฟดกลับมานะเออมันเฟดไปนี่หว่าไอ้
เออไม่ fade หรอกไม่ fade หรอกไม่ fade เชื่อฉันนะ
ฉันดูนะถ้าเฟดมานะก็มงทิ้งคู่นะ
ไม่มองเท่งหรอกมึงคนเดียวบูม ฉันไม่เกี่ยว
ไอ้เหี้ยนี่ มึงดูนะมึงดูนะเจอโทเทมไฟอย่าหาแท้กูบอกดิ
<laughs>
เจอโทเทมไฟอย่าหาแท้ไอ้เหี้ยกูบอกแค่นี้นะ
อุ๊ย สีอะไรเยอะวะอุ๊ยสีอะไรนะสวยๆแค่หน่อยละกัน
ร้อย เฮ้ยสีอะไรเฮ้ย
บูม
โหแท้หน่อยนะการเรียบร้อยไอ้เหี้ย คนมี perk กูล้มไปแล้วไอ้เหี้ย มาแหละมาแหละมาแหละคริสเตียโนโรนัลโดกูว่ามาเดินเดินเลยเดินเลยเดินเลยห้ามวิ่งนะเดินเลย กูว่าพี่โหแม่งวิ่งไงสัส
ไม่วิ่งครับไม่วิ่งครับอยู่บนเนินครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปแล้วครับจังหวะนี้ยังไง
นั่น โอเค
เราจะเดินตามหลังฆาตกรนะครับ
กูปั่นอยู่กูปั่นอยู่กูปั่นหลังกูหลังกูปั่น
ย่อย่อย่
หลังไอ้นี่นะ
อย่อย่อย่อ
เรียบร้อยมึงเป็น Toxic Gaming นะพี่โอมนะ Toxic Gaming นะครับ
ไม่เห็น แง
โบ ใครไปช่วยกูช่วยไหมล่ะ
น ไม
ให้พี่โอมกูช่วย่ไหม
ต้องช่วยฉันมาทางนี
ไม่แต่ไม่จะเอาแต้มพันห้าไอ้พี่
้
เออมาปั่นหลังซ้อนซุงได้นะมาปั่นได้นะ มึงโดนอยู่ปะเนี่ยมึงโดนอยู่ปะ
โดนอยู่สิรออะไรอ่ะ
เรียบร้อยสัสไปเฮียจุกคิงก็เดอะวอลใส่เพลงฟอรินไม่ใช่ไรอ่ะ
ฮะเพลงฟอเรนซะแล้ว
เพลงเปิดเพลงข้ามเกมไอ้เหี้ย
อุ้ยไม่ไหวหุ่นไม่ได้ หุ่นไม่ได้
ไอ้เวแล้วมันมีกั้นหน้าต่างด้วยอ่ะไอ้เหี้ยมันจะรอดยังไงวะเนี่ย
อ่ะ เออไม่ใช่ไม้ถ้ากับไม่รอดนะมู
เราปั่นไฟเพื่อโป้นะเราต้องปั่นไฟเพื่อโป้นะพี่โอไม่น่าดูดิสัส
มันหลอกไฟอ่ะมันหลอกไฟใครจะเล่นได้วะเฮ้ยงงนะ
ครับ
ไม่มีตัวแบก
มันหลอกไฟเถอะไม่ดูไม้ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้เสร็จเดี๋ยวกูไปอ้า ไอ้ โอ้ยกูหลังระเบิดไอ้เหี้ยเอ้ยไม้ก็ใช้ไม่ได้ ไม้ก็ใช้ไม่ได้พี่โอไม่ดี
เจอนะ
มึงลงมามึงลงมารับกรรมกับกูเดี๋ยวนี้เลยนะ มึงลงมา
ไม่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 
มันกลับมา พี่โอมเฟดได้เลยอ่ะ พี่โอม
แบกแบกแบกไอ้บอมไอ้บอม
มันกลับ เรียบร้อยกูรับกรรมแทนเรียบร้อยไอพี่โอม
ไอ้บูมมันเอาต่อมันเอาต่อ
ไปแล้ว ไปแล้ว โชคดีพี่โอมโชคดีนะ
มันเอาต่อ มันเอาต่อ
เฮ้ยมีคนไปฮิวกูพี่โอมล่อไว้ล่อ
มันมาเอาต่อมันมาเอาต่อมันมาเอาต่อ
มึงแอบทำไมเพื่อนมึงมาฮิวสิ
อย่าถึงเฮ้ย
ฮิวกูเออพอดูดมาเรียบ โอ้กูวูบไปเฮ้ยกู ไม่ตีล้มล่างหมดกูไว้แล้วเพื่อน
กราบกราบกราบล้มโบะ
โอ้ ไปมาแล้วกูไว้อะไรสัตว์ พี่โอมขอให้โชคดีนะพี่โอมนะนอนดีๆนะ
มาฮิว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 บูมมาฮิว
เดี๋ยวกูเอาหมอนไปให้เดี๋ยวกู
บ
เอาหมอนูผ้าห่มไปให้เดี๋ยวกูเอาหมอนไปอุ้ยนี่สวยเพื่อน
ม มาฮิวไอ เชียเชียบูม
ต้องชนะนะไม่ชนะหน้าแตกนะไม่ชนะหน้าแตกนะ
นั่นไงฉันเฟสสองแล้วจ้า
เรียบร้อยอุ้มแล้วไอ้เหี้ย ไม่ชนะหน้าแตกนะพี่โอมนะอย่าตานะมึงเฟดอะไรแล้วเนี่ย
เฟสสองเฟสสองดิ
โอ้ยเพื่อนยิวกูเพื่อน มันเฟดเหรอวะ
เฟสดิโบะ
ยัง แค่นี้สาบแช่งกูนะดูมันทำนะ
เข้าช่วยด้วยเร็วเข้า
ยอม ว้ายว้ายกูล้มเรียบร้อย
สุดยอด
เรียบร้อยเรียบร้อยลิ้นก็หน้าต่างเรียบร้อย
หิวห
ลิ้นก็หน้าต่างไอ้เหี้ยิ
ว
ชีวิตนะดูมึงครับ
ฮะ ฮะทำอะไรอ่ะ
ที่กู พี่โอมมึงวิ่งเลย มันเฟดไปแล้วมันเฟดไปแล้วมันเฟดไปคนมันเฟดไปเสาแล้วไอ้เหี้ย
วุบวุบ
หลังระเบิดไอ้เหี้ยใครไม่รู้หลังระเบิดเหรอ
เดวิดคิงหลังระเบิดวุบวุบ
หลังระเบิด 74ไปแล้วนะพี่โอมกูนะ
แต่นั้นล้มอีกหนึ่ง
เดวิด เอาเดวิดยิงกูมาตายไอ้
อุ้ยโดน
พี่โอมหลังระเบิดแล้วมึงหนีไปก่อนมึงหนีไปก่อน หนีไป
หนีไป หนี
หนีไปเดี๋ยวกูฉีกไปให้มึงต้องมีคลิปต่อมึงต้องมีคลิปต่อคลิปเร็วกูไปก่อนกูไปก่อน
หนี หนี ให้สุด คิดว่ามาปะ
เอากูมาเอาเร็วเอากูมันเฟดมากูแน่เลย ไอ้ยะไม่ไปหามึงไอ้ยะไม่เอาโก้
ไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว
ว้าวว้าวว้าวกู74แบบไม่มี original กูโดดไปแล้วเยี่ยกูไปแล้วหลุยส์วิตตองมีแต่ที่คนโตกูไปแล้ว
โอ้ยช่วยช่วยช่วยพี่โก้ไปแล้วไปแล้ว
มาดิเมนเอลทีสามอันมาดิเมนเอลทีสามอันดิมาดิ ก็หน้าต่างเอาไม่อยู่อ่ะก็หน้าต่างเอาไม่อยู่บอกเลย กู74โอ้โห74นะ74นะ
โอ้ไอหิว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 
74นะครับน้องนะ อุ้ยดูมันออกไปแบบไม่มีอะไรเลยกูไปแล้วกูไปแล้วโดดแบบไม่มี original ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับดูแล้วกูแตกโอ้โหตีแบบข้ามกำแพง มันตีนะมันตีกำแพงล่องหนนะมันตีนะ ดึงดำนะ
เกมแบบ
พี่โฮมตายได้ พี่โฮมนะ
ดีครับนะ
คลิปเดี๋ยวคลิปมันจะเร็วไง
โอ้โห
เดี๋ยวคลิปมันจะเร็วไงไม่ได้ลงหรอกไม่ได้
โอ้โหไปแล้วมันมาว่ะ
มันไปหามึงอะไร
วู้สวัสดีค่ะ
เพื่อนมึงหายไปไหนอะเพื่อนมึงหายไปไหน
ไม่รู้แต่แอบก่อนแอบตรงเนี้ยไม่มีใครเห็นเชื่อผมปะเพราะเสื้อผมเนียนด้วย
มึงแอบปั่นเลยมึงแอบปั่นเลยพี่มึงแอบปั่นเลยเชื่อกู
อุ้ย ปั่นเลยละกันจุ่มจุ่มจุ่ม
นะ ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
เฟดนะจังหวะนี้ยังไง น่าหลอกเฟดหนึ่งวิ่งเกือบโดนหนึ่งทีครับผู้ชมยังไงจังหวะนี้เอาไงวนรอบหนึ่ง EA เรียบร้อยไหมไม่โดนนะฮะจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงวนรอบกำลังเฟดน่าจะเฟดหลอกเฟดแน่นอนเอ้ยไม่หลอกเฟดแต่เฟดไปแล้วเรียบร้อยโดนตีหนึ่งทีไปนะฮะเราก็ปั่นไฟแบบชิวๆแบบมี่กะลาโกลนะฮะ
ไม่มี
ฆาตกรไม่เห็นนะฆาตกรไม่เห็นนะเผื่อว่าว้ามาดึงหลังเฮฮาเลยนะนั่นไงไปตรงนั้น
เฮฮาบา
แบบไอ้อะ
เฮ้ยมันบัตรเสร็จแล้วเครื่องนึงมันบัตรเสร็จแล้วเครื่องนึงไม่บัตรเสร็จแล้วเครื่องนึง
สุดยอดสุดยอดฮะเครื่องนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วฮะจังหวะนี้ยังไงฆาตกรจะรู้ตัวไหมไม่รู้ตัวฮะฆาตกรไม่รู้ตัว
ไหนไหน อย่า จงไม่เห็นกูชอบไว้จงไม่เห็นกู
ฆาตกรไม่เห็นตัวเราไปแล้วจ้าเจอกัน
เรียบร้อย ไป วิ่งแล้วพี่ตูนเข้าสิง
วิ่งเลยพี่ตูนวิ่ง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  เฮ้ยท่อ
อ๋อเอ้ยท่อล่ะให้เพื่อนออกก็ได้มึงลงท่อก็ได้นะถ้ามึงทำได้
ไม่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 เอารอดดีกว่า
ต้องชนะต้องชนะนะคลิปนี้ต้องชนะนะเน็ตอีภูมิใจนะเดี๋ยวแอดมินภูมิใจนะ
อะไรอย่างงี้ไปแล้วเร็วๆออก
เอ้ยเคียก็ชนะตาเนี้ยบอกเลย
ไปแล้วเจอกัน
มันมาแล้ว
โบ
อุ้ยเฮียเรียบร้อย
โนวัน โนวัน
ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับตานี้นะ
มีโนวัน โนวันคือก็มีโนวัน
โนวัน โนเปิร์ก็ชนะลินแรงหนึ่งอะครับโอ้
เกินไปนะมีโนวันจริงด้วยว่ะมีแค่หน้าต่างขั้นสองนะฮะโอ้โห
รอดได้ไงวะหน้าต่างมีกระทืบแรงไงแล้วมีโนวันรอดได้ไงวะ
ท่านผู้ชมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเกี่ยวกับการเล่นแบบไม่พับไม้ใช้แต่หน้าต่างแล้วก็ no perk นะครับก็ตาที่เราเล่นไปทั้งหมดเนี่ยมี3ตาเราเล่นไปเนี่ยเรารอด2เราตาย1นะครับก็ถือว่า หวุดหวิดเลยนะ ถือว่าตึงมือพอใช้ได้เลยนะคือแบบโอ้โหหนักเลยอะเจอทั้งลิน no one ด้วยนะฮะตาที่เล่นมาเมื่อกี้นะครับนะก็ คลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามนั่นแหละ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ